เอาล่ะสวัสดีครับ เข้ามาสู่เกม War Robot คือผมสั่งประกอบหุ่นยนต์เอาไว้1ตัว ที่โรงงาน ตอนนี้ก็ในเกมก็มีการแจ้งมาแล้วว่า ชิ้นส่วนตอนนี้ผมประกอบ มา ผมสั่งประกอบหุ่นตัวนี้มาได้ น่าจะประมาณ ครึ่งเดือนได้แล้วมั้ง 15 วันหรือใกล้ๆ 20 วันนี้แหละ แล้ววันเนี้ยผมจะได้ชิ้นส่วนครบ 10,000 เดี๋ยวลองมาดูกันครับสำหรับหุ่นตัวใหม่ของผม นี่ก็จะเป็นหุ่นตัวนี้ ก็ได้ชิ้นส่วนครบ 10,000 แล้วก็แลกไปเลย เท่ากับผมได้หุ่นใหม่มาแล้ว1ตัว เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย มาเลือกอาวุธ แล้วก็ค่อยมาอัปเดตเขา ทีหลังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ตอนนี้อันนี้มันเป็นโรงงาน เป็นสต็อกต้องบอกว่ามันเป็นสต็อกหุ่นยนต์ที่ผมมีอยู่ ตัวไหนที่ผมไม่ได้ใช้ผมก็จะถอดอาวุธไว้ เดี๋ยวผมเข้าไปดูหุ่นตัวใหม่ก่อน สงสัยจะไปอยู่ตัวสุดท้ายสุดเลยมั้งนี่จะเป็นตัวนี้ ก็ เลือกเข้ามาเลย แล้วก็ อัปเดตไปเลยแล้วกัน กดอัปเดตเพิ่มค่าพลังชีวิตแล้วก็ เขาจะวิ่งเร็ว ผมไม่แน่ใจว่า เขาหายตัวหรืออะไรวิ่งเร็วหรือหายตัวอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเข้าไปดูอาวุธเขาหน่อย อาวุธเขานี่ก็จะยิงในระยะ 500 เมตร มีปืนตัวไหนที่มันแรงกว่านี้บ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาตัวนี้เอา อาวุธนี้ของเขาลงไปก่อนเลยแล้วกัน อ๋อ มันมีตัวเนี้ยมัน อัปเดตมาที่เลเวล 4 ติดตั้งไปก่อน ติดตั้งไปก่อน <coughs> เดี๋ยวดูซิว่ามันมีตัวไหนที่ อาวุธที่ผมอัปเดตไว้บ้างหรือเปล่า ตัวนี้ก็ไม่ได้อัปเดต โอเค งั้นก็เอาลงสนามไปเลยแล้วกันเนาะ เข้าไปในเกมเลย เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ เอาละเข้ามาในเกมกันแล้ว เดี๋ยวผมเอาลองลงเล่นดูเลยแล้วกันสำหรับหุ่นตัวใหม่ เท่ากับผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ เพิ่งจะได้มา skill เขามันเหมือนกับวิ่งเร็วและหายตัวเหรอ กดปื๊ด อ๋อ เขาจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ น่าจะ ไม่ถูกมองอะไรมองไม่เห็น เรดาร์ล็อกเป้าไม่ได้ ประมาณนั้น cooldown ก็10 กว่าวิอยู่นะ cooldown นาน เดี๋ยวผมยึดเสานี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเสากลาง อ๋อ แต่ตอนนี้เพื่อน ไปยึดเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนู้นเขาไม่ยอมขึ้นไปยึดเสานู้นเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่เราไปช่วยเพื่อน อ๋อมีกระโดดขึ้นไป1ตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน คุ้มกันเสานี้ เอาละเอาละ ปืนนี้ก็โอเคนะแต่ว่าเราต้องอัปเดต ให้มัน ยิงแรงขึ้น ไม่งั้น เดี๋ยวช่วยเพื่อน คุ้มกันเสานี้ไปก่อน ถ้าเรายึดไป3เสายังไงเราก็ได้เปรียบนะ มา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  หลบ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  ตอนนี้เรายังรักษาพยาบาลไม่ได้นะ หลบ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  รอบรรจุกระสุน โอเคโอเค หลบก่อนหลบก่อน หลบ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  เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว หลบหลบ <laughs> โอ้ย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  ไม่น่าจะรอดแล้วเรา เพื่อนตายหมดแล้วตอนนี้โดนลุมอยู่ ตอนนี้ก็น่าจะโดนยึดไป งั้นเดี๋ยวเราเอาตัวบินแล้วกันเอาเคลื่อนที่เร็ว งั้นเดี๋ยวเรา ไปช่วยเพื่อนยึดเสานู้นแล้วกันนะ เขาไม่ค่อยได้มา เสานี้นี่ โอ้โอ้ โอเค โอเค อ้าว เพื่อนยึดเสานู้นไว้ก่อน เรายึดไว้3เสายังไงก็ได้เปรียบนะ เดี๋ยวเราค่อยๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาลุกเข้ามาเราก็ช่วยระดมยิง ยังไงเราเลเซอร์เรายิงได้ไกลอยู่แล้ว เลเซอร์เผา เลเซอร์เผา ไม่รอดหรอก ตายซะเถอะ เอาสิ <laughs> เอาไง เอาไง เดี๋ยวเราจะไปช่วยตรงนู้นไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีเพื่อนไปคุ้มกันเสานู้น เดี๋ยวเราไปช่วยแล้วกันนะ ไม่รอดแล้ว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามา ตอนนี้คุณ ตอนนี้หุ่นไททันเขาออกมาแล้ว ค้าง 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 ค้างปืน ค้างปืน ล่วงมาสิ โอ้ย ตอนนี้เราเข้าใกล้ไม่ได้นะ อันตราย เพราะไททันใหญ่ยังไงเราก็สู้ไม่ได้อยู่ดีอะ เดี๋ยวเราจะไปยึดเสานู้น เดี๋ยวออกนอกระยะหน่อยดีกว่า เขาจะได้ยิงเราไม่ถึง อ่ะ ดีป่ะ เราบินแล้วหาที่หลบ เน้นเขาไปยึดเสาที่3แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมายึดเสานี้คืน นี่เขาเห็นแล้วว่าเรามา นี่เราซุ่มหลบ เขากำลังเดินขึ้นมา1ตัวนี่ไอ้ตัวนี้มันเดินขึ้นมาแล้ว เขาช้า เขาช้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราป่วนอยู่แถวๆนี้แหละ หลอกล่อเขาไม่ให้เขาไปยิงเพื่อน นี่ ยิงเราไม่โดนหรอก ซุ่มซุ่ม ซุ่มซุ่ม ซุ่มไว้ซุ่มไว้ ยิงเราไม่ถึงหรอก อาวุธเจ้ายิงไม่ถึงอ้าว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  ยิงข้าเหรอยิงข้าเหรอ หลบก่อนหลบก่อน <laughs> บังอาจบังอาจเอามาแล้วมาแล้ว นี่แน่ยิงไททันตาย <laughs> ลบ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  ชนะครับชนะอย่างนี้แล้วอย่างนี้ต้องชนะแล้ว นี่ไง ฝีมือเหมือนกันนั่นเราเนี่ย <laughs> โอเคครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับขอบคุณมาก